ความกรุณาเปลี่ยนแปลงตัวตนได้อย่างไร มักกล่าวกันว่าเราจะกลายเป็นสิ่งที่เราทำหากเราฝึกใจร้อน เราก็จะเกิดความกระสับกระส่ายหากเราฝึกความโลภเราก็จะเติมเชื้อเพลิงให้กับความไม่พอใจ แต่เมื่อเราโอบรับความเมตตาเราจะเปิดโลกทัศน์ของการเปลี่ยนแปลงภายในที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าจำเป็นต่อการปลดปล่อยอย่างแท้จริงความเมตตาธรรมให้ความต้องการที่ไม่หยุดหย่อนของอัตตาของเราสงบลงทำให้บทสนทนาภายในที่รุนแรง ซึ่งมักจะกัดกร่อนความเป็นอยู่ที่ดีของเรานั้นอ่อนลงเมื่อเวลาผ่านไปการเปลี่ยนแปลงนี้จะช่วยปลูกฝังความรู้สึกในตนเองที่ทั้งมั่นใจและสงบสุขมากขึ้น เมื่อเราออกจากกรอบความคิดของตนเอง เพื่อเข้าอกเข้าใจการเดินทางของผู้อื่น เราจะค้นพบผลพลอยได้ที่คาดไม่ถึงนั่นคือความชัดเจนในตนเองความปรารถนาที่จะถูกต้องหรือยืนหยัดในความเหนือกว่าจะละลายหายไปเมื่อเผชิญกับความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างมนุษย์ความรำคาญในแต่ละวันจะสูญเสียความรุนแรงเมื่อเราจัดลำดับความสำคัญใหม่ โดยมองเห็นภาพรวมของความสามัคคีและการเติบโตร่วมกันด้วยความเมตตาเรายังสัมผัสได้ถึงการเพิ่มขึ้นในความยืดหยุ่น ทางอารมณ์อุปสรรคและความผิดหวังในชีวิตจะไม่ทำให้พิการอีกต่อไปเนื่องจากเรามุ่งเน้นไปไอกลเกินกว่าตัวเราเองในทางกลับกันความเมตตาที่เรามอบให้โลกก็กลับคืนมาในรูปแบบที่ละเอียดอ่อน เป็นการเสริมสร้างวัฏจักรของการยกระดับซึ่งกันและกัน